Ranger อุ๊ย มีเด็กขี้เกียจ มีเด็กขี้เกียจ ไม่ยอมลุก ยังอยู่ในห้องแอร์ ยังอยู่ในห้องแอร์ เด็กน้อยไม่ยอมลุก เด็กน้อยขี้เกียจครับ เด็กน้อยขี้เกียจ เอา บิดขี้เกียจนิดนึง เอาบิดขี้เกียจนิดนึง เอ้ย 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 นี่ที่นอน กาฟิลของเขา เขาก็ไม่นอนที่นอน เพราะว่าเขาร้อน เขาก็ไปนอนพื้นตรงนั้น เขาก็ไปนอนพื้นตรงนี้ ชุดหล่อของมามี แหน่เรียกว่าชุดหล่อได้มานะ เรียกว่าชุดหล่อได้มานะ ที่นอนใคร ที่นอนหนูโอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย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  ลูกรักของมามี ลูกรักเอ้ย เนี่ยนอนหมอนโอ้ย แล้วก็มานอนอยู่ดี ย้ายที่นอนตรงนั้น แล้วก็มานอนตรงนี้อ่ะลูก เลย โอ้ย คือสิขี้คร้านแท้ ลูกรัก หนูนอนบนที่นอนกาฟิลหนูเหรอ ที่นอนกาฟิลนุ่มๆเลย มาหน่อย มาหน่อย มาหน่อยหน่อยเอ้ย มาหน่อยหน่อย จะไม่ยอมลุกจริงเหรอลูก เปลี่ยนที่นอนจริงๆเหรอเปลี่ยนนอนพื้นแล้วมานอนบนเตียง นะ เอามีชอบจวนน้อง อันนี้ชอบจวนน้องดูสิทำไมมันคันไม่ตอนหายใจ จะตอนหายใจทำไม เจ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  ไปไหน มันจะไปเดินออกกำลังกาย ละไป มาเร็ว อ่ะ <laughs> ก็สายมันสั้นเดี๋ยวค่อยใส่สายยาวมาเร็วๆ ไปเออ Come on up อึ๊บอึ๊บโอ้โหโอ้โหลีลาโอ้โหติดตุ๊ดติดตุ๊ด <laughs> แค่ขึ้นรถนะคะก็ครึ่งชั่วโมงเนี่ยลูกขึ้นตรงนี้อะลูก โอ้ยเนาะอัพ เออ มานี่ก่อนมานี่ก่อน มาเข้ามาเนี่ย มาเถอะมาเออ double safety ครับ Ready ไง Ready จูจู ready <laughs> ไปเที่ยวเหรอลูกมันจะไปเที่ยว เหรอครับไปมีแบบเที่ยวลูกเนาะ ไปออกกำลังกายเอาไปออกกำลังกายเพื่อสุขภาพที่แข็งแรง <laughs> นั่งนั่นแหละลูกเออนั่งนั่นแหละ โน้นนกมาทางนี้ค่ะขึ้นมาทางนี้ค่ะลูก นี่นี่นี่มาทางนี้ค่ะ Good boy เออ มา โอ้โอ้ wait wait wait.